กายสงบจิตสงบ กรรมฐานคือความสงบกายสงบจิต เราก็ฝึกจิตฝึกกายสงบให้เต็มที่ เมื่อกายมันสงบมากๆเข้าจิตมันสงบมากๆเข้า นี่แหละ สงบมากเข้ามากเข้ามากเข้ามันจะสำรอกออกจากกองกิเลส มันจะสำรอกออกจากโลภะโทสะโมหะความโลภโกรธหลงออกจากกายจากจิต จิตอยู่กับกรรมฐานเสียแล้วจิตอยู่กับความสงบเสียแล้ว สงบจนกระทั่งณถึงจุดหนึ่งนั่นแหละ เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าไปถึงจุดนั้นแล้ว ปัญญามันจะเกิด เมื่อปัญญาเกิดแล้ว เราก็ดูว่าปัญญาของเรามันคมเหมือนมีดหรือยัง เราผลมันให้คมหรือยัง ถ้าเราผลให้มันให้คมแล้ว ตัดอะไรก็ขาด ปงอะไรก็ขาด วางอะไรก็ขาด นี่แหละ มันสามารถดับโลภะโทสะโมหะความโลภโกรธหลงออกจากกายจากจิตได้เลย นี่แหละเรียกว่าพูดถึงวิปัสสนา แต่ก่อนจะถึงวิปัสสนานั้นนะ เราก็จะต้องมาเจริญอานาปานุสติ เข้ากรรมฐานกันให้ลึกซึ้งซะก่อน มันเย็นพอหรือยัง เนี่ย เย็นจนกระทั่ง มันเห็นโลภะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงเนี่ย มันหลุดลุ่ยออกจากกายจากจิตเราจริงๆ มันจะเห็นจิตกายเรามีแต่เมตตาเกิดขึ้น <coughs> มีแต่บุญแต่กุศลเกิดขึ้น แล้วมันก็จะเอาศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มาสร้างสัมมาทิฏฐิ พูดคุยกับ ทุกรูปทุกนาม ทุกพยานบารมี จนไปถึงพจน์ปัดบัณฑิตหามรรคผลนิพพาน มันจะจำนงตรงต่อพระนิพพานอย่างไม่มีเงื่อนไขเลย นี่แหละ มันน้อมที่จะเอาอากาลิโก มาพึงประพฤติปฏิบัติตาม ก็หมายความว่าเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเจริญรอยตามจริงๆอย่างไม่มีเงื่อนไข นี่ ฝึกกันให้เห็นชัดๆ จนกว่าเราจะได้ฌานได้ศีลสมาธิปัญญาที่แก่กล้าแล้ว มันจะกล้าตัดกล้าปลงกล้าวางมันจะกล้าพูดกล้าคุย ทุกเรื่องทุกปัญหา มันจะเอาปัญญามาจัดมาแจง มาแถลงการทั้งหมด มันจะเอาศีลสมาธิในปัญญานี่แหละมาเจริญจิตตภาวนา เพื่อจะสโลม ในมิตรกัลยาณเนื้อนาบุญอุปถัมภ์ค้ำจุนพจน์ปัดบัณฑิต ที่ แสวงหามรรคผลนิพพานจะไปบรรจบกันขึ้นจริงๆนี่แหละ ไปไหนมาไหนก็มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เขารักเอ็นดูนะเชิดชูนะ สนับสนุนนะอย่างนี้เป็นต้น ไปไหนมาไหนก็เป็นที่พึ่งของผู้น้อยเขา นะ คือไปชี้ไปแนะเขาจนกระทั่งเขามีความสุขขึ้น นี่แหละ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นมันต้องฝึกจิต จิตเราจนกว่ามันจะสงบเพียงพอนั่นแหละ นะเราก็ต้องเข้ากรรมฐานของเราให้แน่วแน่ซะก่อน นะไม่ให้กรรมฐานของเราหวั่นไหว ต่อปัญหาเรื่องราวทั้งหลาย ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น มันก็จะเข้ากรรมฐานอยู่กับความสงบต่อไป นะ อยู่กับปฏิเวกปฏิโมกข์ต่อไป จะไม่ปล่อยให้ใจฟุ้งซ่าน จะไม่ปล่อยให้ใจมันวอกแวก นี่แหละ จนกระทั่งรู้ว่าจิตมันไม่ลังเลสงสัยกับสิ่งใดแล้ว มั่นใจกับความสงบ นี่ แล้วก็มันเจริญอานาปานุสติ เข้าสู่กายสู่จิตไปถึงวิปัสสนาขึ้นมาให้ได้ ถ้ามันถึงแล้วปุ๊บปุ๊บมันจะมีไอเดียปรากฏขึ้นเลย มันจะมีแรงบันดาลเกิดขึ้นเลย มันจะเห็นโลภะโทสะโมหะความโลภโกรธหลงของเราเนี่ย มันสำลอกออกจริงๆนี่ หลังจากนั้นไปมันจะมีแต่ตัวเมตตา มันจะมีแต่ศีลสมาธิปัญญา มันจะมีแต่เหตุแต่ผลทั้งนั้น ที่เอาออกมาสร้างบารมี นี่แหละสำคัญมากๆทำอย่างไร เราจะเป็นที่เคารพยกย่องของผู้น้อย ทำยังไง เราจะเป็นที่ ยอมรับของพจน์ปัดบัณฑิตมายกย่องเรามาเชิดชูเรา มาสนับสนุนเรา นี่แหละสำคัญมากๆนะเราก็จะได้เผยแพร่พระศาสนา แล้วเราก็จะได้เอาตัวตื่นตัวแจ้งตัวเบิกบานเนี่ยกล้าพูดกล้าคุย นี่ ไม่ใช่ไป คอยแสวงหาอยู่ตรงนั้นตรงนั้นไปแสวงหาตรงนี้ ที่ไหนดีไปแสวงหาที่ไหนเก่งไปแสวงหา โอ้ ถ้าบุญเราไม่มี มันจะเจอดียังไงอะ ถ้าบุญเรายังไม่มีมันจะแสวงยังไงอะนี่แหละ ถ้าเราเจอจริงแล้วก็โอ้โห ป่านนี้ คงเอาคำสั่งสอนสิ่งเหล่านั้น กลับมาเจริญอริยมุนีอย่างชุ่มฉ่ำไปแล้ว นี่ ในของเรื่องราวทั้งหลาย ฉะนั้นแล้วคนเราถ้าสำเร็จจริง มันก็จะมาเจริญคืนสู่เหย้า สร้างอริยมุนีจนปลอดภัยแล้ว นั่นแหละ เรียกว่าเราจะจากจากด้วยความดี เราจะอยู่อยู่ด้วยความดี เราได้ทำหน้าที่ของเราทั้งทั้งอยู่และทั้งจาก มันต้องได้อย่างนี้สิ นี่ ไม่ว่าจะจากไปที่ไหนแห่งใด ตาอริยมุนีมันก็ ฝังอยู่ในจิตในใจเรา เกิดเข้าไปถามมามาจากไหน โอ้เราก็บอกมาจากอริยมุนี นี่ พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้มาอริยมุนีแล้ว เพราะต้องแสวงหาโมกขธรรมเพิ่มเติมอย่างนี้เป็นต้น ไปหาครูบาอาจารย์เพิ่มเติมอย่างนี้เป็นต้น นี่ ถ้าเพิ่มแล้วดีแล้ว มันก็จะเอากลับคืนสู่เย้า นี่แหละมาโปรดในผู้น้อยโปรดในมิตรกัลยาณเนื้อนาบุญของเราที่ยังตกค้างอยู่ มันจะไม่ทิ้งให้ใครอยู่ข้างหลังเลย เออน่าคิด นี่แหละ ฝึกกันให้แน่นๆพุทโธจนกระทั่ง พูดง่ายๆอ่ะสุดท้ายอย่าไม่ต้องมีพุทโธ หายใจเข้าสั้นก็รู้หายใจเข้ายาวก็รู้ แทบจะไม่หายใจเลย มันมีแต่ศีลสมาธิปัญญาทั้งนั้น นี่แหละ มันมีแต่อากาลิโกเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแทนได้หมดเลย ไม่ใช่วิปัสสนากรรมฐานทั้งปีทั้งชาติแล้วไม่เห็นได้อะไรกัน เขานั่งแล้วเขาต้องได้ฌานได้ศีลสมาธิปัญญา เอาคำสอนของพระพุทธศาสนาออกไปสร้างบารมีกัน นี่ต่างหากล่ะ นะ เห็นไหม วันใดไม่จำเป็น นะยังจะไม่ไปแสวงให้พร่ำเพรื่อ จะไปเมื่อต่อถึงเวลา จะไปเมื่อต่อถึงโอกาส นี่แหละ พอไปแล้ว ก็ต้องได้เพิ่มเติมมา เพื่อจะเอามาปลดมิตรกัลยาณเนื้อนาบุญของเรา นี่ ว่าเราไปแล้วเรา ตื่นแจ้งเกิดฌานเกิดศีลแล้วยัง ได้ดิบได้ดีแล้วยัง นะถ้าดีจริงแล้วมันจะกระคืนสู่เหย้า ว่าอริยมุนียังขาดคน ตกทุกข์ได้ยากยังอีกเยอะ นะคนที่ยังไม่บรรลุศีลบรรลุธรรมยังมีอีกเยอะนี่ต่างหากล่ะ นะเรียกว่า มาช่วยครูบาอาจารย์ มาช่วยครูบาอาจารย์แก้ไขปัญหา มาช่วยครูบาอาจารย์สร้างคุณงามความดี นี่แหละ แต่ครูบาอาจารย์เองอะไม่ได้คิดอะไรหรอก เพราะคำว่าครูบาอาจารย์ก็เหมือนเรือแจวนั่นแหละ ส่งข้ามฝั่งแล้วใครจะถีบหัวส่งก็ยังเป็นครูบาอาจารย์อยู่อย่างเดิมไม่แปรผัน แต่ถ้าถึงฝั่งเมื่อไหร่จะไม่กลับมาอีกแล้ว นี่แหละสำคัญกว่าตรงนี้ ฝึกกันขึ้น เอาให้มันสนิทกายสนิทจิตจริงๆนี่แหละ แล้วก็จะได้แสดง โมกขธรรม บทเวไนยสัตว์โลก มาสร้างบารมีกันให้เกิดขึ้น ดับทุกข์ดับปัญหาให้มันเบาให้มันเบาบางลง นี่ ต้องทำกันให้ได้ แล้วก็ การสื่อสารกันการไปมาหาสู่กัน นี่ ไม่ใช่ต่างคนก็ต่างมาต่างคนก็ต่างไป นี่ ฉะนั้นแล้วก็ ต้องช่วยกัน แม้แต่ ใน อินเทอร์เน็ตในไลน์ ก็ต้องช่วยกัน อ่านี่แหละ ไม่ใช่ว่าเออเปิดไลน์แล้วมีอยู่สองสามคน นอกจากนั้นเงียบกิ๊บ เออถามว่ามันสร้างบุญกันตรงไหน มันสนับสนุนกันตรงไหน นี่แหละ มันต้องช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ช่วยกันเผยแพร่กันขึ้น ใครทำใครได้นี่ ในของเรื่องราวทั้งหลาย เพราะเดี๋ยว เราก็จะต้องเปิดทางให้กว้างขึ้นไปอีก ขอให้ทุกท่าน ดีกันจริงๆเหอะไปมาหาสู่กันจริงๆเหอะ แล้วทำให้ได้ต่อหน้าและลับหลังด้วย นี่ เจอใครติสินนินทาสอนเขาให้ละเสีย นี่ สอนแล้วไม่ละ ไม่ตัดไม่ปลงไม่วาง ตัดหางปล่อยวัด อย่าเสียดายเลย นี่แหละ เพราะพระก็บอกอยู่เสมออเสวนาจะพาลานัง ถ้าเราคบคนพาลมันก็พาลไปหาแต่เหตุ คบบัณฑิตบัณฑิตก็พาไปหาแต่ผล นี่แหละเขาก็สอนไว้อย่างดีแล้ว เจอใครติสินนินทา เดินให้ห่างเดินให้ไกลอย่าเข้าใกล้ เออ เดี๋ยวมันจะถูกสนิมเกาะกินหมดไม่ต้องเหลือความดีกันเลย นี่สำคัญมากๆนะ ฉะนั้นแล้วก็ ช่วยกันแก้ไขปัญหาช่วยกัน ยกย่องซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ ไปสงสัยกันไม่ใช่ไปติดกรรมวิบากกัน นี่ ในของเรื่อง ฉะนั้นแล้วก็ ทั้งหมดที่กล่าวมาทั้งหมดและที่เทศนาทำไปเบื้องต้น ไปดูว่ามันชัดเจนแค่ไหน นี่แหละ ว่าเที่ยวนี้ เราจะไม่เอาปัญหาเอาทุกข์มาวุ่นกัน เราแต่จะเอาคุณงามความดีมาเจริญกัน ไม่ใช่วันวันหนึ่งเอาแต่ทุกปัญหามาปล่อยให้กัน เอาไประบายให้กัน ถามทีสิ เอาทุกข์ไประบายกับคนนั้นคนนี้มากๆเข้าเขาทนไหวที่ไหน ใครเขาเราอยากจะอยากฟัง นี่แหละ ฉะนั้นแล้ว คนที่รู้ธรรมะ คนที่รู้ข้อประพฤติปฏิบัติ จะไม่เอาทุกข์มาระบายซึ่งกันและกัน นี่แหละ มีแต่จะเอาขันติมาให้ซึ่งกันและกันเห็น เอาวิริยะมาปรากฏให้ซึ่งกันและกันให้เราให้เขาเห็น นี่ แล้วก็สิ่งไหนไม่ถูกไม่ต้องก็ตัดกันไป ปลงกันไปวางกันไปตรงนี้ต่างหากล่ะที่เอามาพูดกันมาคุยกัน นะ ไม่ใช่ไปยึดไปถึงกันแล้วก็สุดท้าย กลายเป็นทุกข์ นี่ กลายเป็นศัตรูกัน กลายเป็นบาดหมางกัน ก็เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะเราไปยึดไปติดนั่นเอง นี่แหละ นักธรรมะ มันจะไปเอาแต่สิ่งที่ถูกต้อง ไม่ไปยึดติดอันที่มันไม่ถูกต้อง นี่ ต้องเข้าใจกันให้ชัดอย่างนี้เป็นต้น วันนี้พระอาจารย์ก็จะหยุดเทศหยุดสอนไปสักครู่ใหญ่หนึ่ง ให้ทุกท่านได้ทบได้ทวนได้ตัวเองอีกทีหนึ่ง ตั้งใจกันนะ ทีนี้เราก็มาทวนดู ว่ากายจิตของเรา มันตื่นแล้วยัง มันแจ้งแล้วยัง มันเบิกบานหรือยัง ต้องเห็นตัวตื่นตัวแจ้งเบิกบานจริงๆ พร้อมจะเอาองค์ศีลสมาธิปัญญามาสร้างบารมีกัน ทวนดูให้ดีๆ ถ้า จิตเราตื่นจริงแจ้งจริงบานจริง ศีลสมาธิปัญญา มันเกิดจริง เอาอากาลิโกคำสอนของพระพุทธศาสนา มาเจริญอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่า ทุกข์มัน จะไม่เข้ามาวุ่นเรามากนัก บางครั้งเรา ไม่ ไม่ได้ทำจิตให้มันตื่นมันเบิกมันบาน ไม่ได้เจริญศีลสมาธิปัญญาอย่างแท้จริง เราก็ปล่อยให้กระแสของทุกข์มาเกาะกินกายกินใจอยู่เลย แล้วเมื่อไหร่ล่ะ บุญวาสนาเราจะบรรลุธรรม เมื่อไหร่ล่ะ บุญวาสนาเราจะชนะ อธรรมทั้งหลาย นี่ก็เพราะเราไหลไปกับกระแสแห่งทุกข์กิเลสทั้งหลาย ปล่อยให้มันมาเกาะกินกายกินใจอยู่เลย มันต้องเอา ตัวตื่นตัวแจ้งตัวเบิกบานมากบเอาไว้ นี่ จิตมันจะได้ไม่ไปฝังอยู่กับกองทุกข์ เมื่อเอาศีลสมาธิปัญญามาข่มเอาไว้มากเข้ามากเข้า เจริญเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาข่มเอาไว้มากเข้ามากเข้า โอ้ต่อไปเห็นทุกข์มันจะไม่ทุกข์ บอกตรงๆเลย ต่อให้เพื่อนผมกินเหล้าเมายาแค่ไหนมันจะไม่กล้ามาชวนเราเลยถ้าเราถึงจริง แต่เราถึงไม่จริงก็เสร็จมัน เออเพื่อนโกงหน่อยนะเดี๋ยวเอาชุดได้ นี่ คนถึงแล้วมันจะมีไม่มีข้ออ้าง พวกกินเหล้าเมายามันก็จะยอมรับยอมเข้าใจเลยถ้าเราถึงจริง นี่ นี่แหละสำคัญก็ตรงนี้ พระอาจารย์ไป จังหวัดแพร่ คุณแม่เสีย โอ้ยเขากินเหล้า เมายากันทั้งคืนทั้งวัน ไม่มีใครสักคนมาชวนอาจารย์ไปกิน นะเห็นไหม เขาก็กินของเขาสนุกสนานของเขาเขาไม่มายุ่งอาจารย์เลย เนี่ย ฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราปฏิบัติจริง จริงแล้วเขาไม่มายุ่ง แล้วก็ ฝึกกันให้ได้แน่วแน่จริงๆ จนกระทั่งจิตมัน ยอมเข้าสู่องค์ศีลสมาธิปัญญายอมเป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบาน ไม่สะสมกองทุกข์มารุมเร้าจิตใจกายของเรา เรายิ่งปล่อยเขามามากเท่าไหร่ แน่นอน มันมาทั้งหกทางเลย ทางหูทางตาจมูกลิ้นกายใจ โอ้โห ถ้าเราไม่ดับอายตนะหกแล้ว เสร็จมัน ตาเห็นก็เสร็จแล้ว หูได้ยินก็เสร็จแล้ว เนี่ย ฉะนั้นแล้วก็ต้องปิดนรกหกทางออก ไปเจอใครกินเหล้าเมายาก็ เราก็เป็นอุเบกขาได้สบายสบาย ไม่ติฉินเขาไม่นินทาเขาไม่ว่าเขา กลับพูดดีคุยดีกับเขาเป็นปกติ นี่ พระอาจารย์ไปแพร่เพื่อนผงที่กินเหล้าเมายา อาจารย์ก็คุยกับเขาเป็นปกติ เขามาคุยอาจารย์ อิ่มแล้วเขาก็ไป นี่เห็นไหม นี่คือในของเรื่องทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านทวนดูดีๆทบให้ดีๆการจะชนะ ในทุกข์ในกรรมวิบากทั้งหลาย มันจะต้องถึงศีลสมาธิปัญญาถึงผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบานจริงๆนี่แหละ จนกระทั่ง ธรรมะจัดสรรบุญกรรมตกแต่ง อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย ไม่ใช่ว่าไปเจอกรรมก็เสร็จทุกทีไปเจอมารก็เสร็จทุกที อ่านี่ พอเผลอเอากรรมเอามารนั่นแหละไปนั่งบ่นอยู่กับตัวเองนั่นแหละ เออไม่อยากยุ่ง อ่านั่นแหละ มันก็ตามเราเหมือนเงานั่นแหละ ถ้าเราตื่นชัดแจ้งเชื่อเบิกบานเชื่อมันก็ตามเราไม่ทันหรอกเชื่อเหอะ นี่ แล้วเราก็เอาความ ไม่ถูกอกถูกใจตรงนั้นพูดดีคุยดีให้เป็นปกติวางเป็นอุเบกขา โอ้ยกรรมทั้งหลายมันไม่ตามเราไปหรอกเชื่อเหอะ นี่เราต่างหากล่ะ ที่เป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบานเป็นผู้มีเมตตากลับไปสงสารเขาเสียอีก กลับไปแผ่เมตตาอุทิศกุศลให้กับเขาอีก อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย ฉะนั้นแล้วก็ทบทวนดูให้ครบถ้วน จนกระทั่ง ทบทวนแล้วเข้าที่แล้วเข้าทางแล้ว กายจิตพร้อมจะสงบแล้ว ศีลสมาธิปัญญาพร้อมจะเกิดแล้ว เอาอากาลิโกคำสอนของพระพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติตาม แล้วก็ที่พระอาจารย์เอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเทศให้ทุกท่านทั้งหมดนี่แหละ ลองไปทบทวนดูว่ามันจริงไหม นี่ ข้อไหนเป็นของใครก็รับเอาไป ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับไป นี่แหละ เราต้องรู้ว่าข้อไหนมันเป็นของเรา ข้อนี้ไม่ใช่ของเรา มันอาจจะเป็นของคนอื่นเขา นี่ ฉะนั้นแล้วก็ทวนดูให้ดีๆ ทวนจนกระทั่งเข้าที่เข้าทางแล้ว ทีนี้ก่อนจะออกจากสมาธิ เราก็จะต้องมาล่ำลาองค์พระพุทธศาสนากันเสียก่อน ว่าบัดนี้ ข้าพเจ้าขอถอนสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน ภาวนาสมาธิอยู่ในขณะนี้นะ เพื่อจะไปทำกิจในขันธ์ทั้งห้าในการต่อไป แล้วก็ขอแรงบันดาลกายบันดาลใจ ในคำสอนในของพระพุทธศาสนา เอาตัวตื่นตัวแจ้งตัวเบิกบานไปสลมจิตสลมกาย ไม่ปล่อยให้ทุกข์มันไปเข้ามาลบลบเล้าในกายในจิตเรา นี่ แล้วเราก็แผ่เมตตาอุทิศกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนาในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลผลบุญบารมีทั้งหมดทั้งปวงถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าช่วยแผ่บุญแผ่กุศลของข้าพเจ้าในส่วนที่เหลือ ไปถึงคุณบิดรมารดา คุณครูบาและอาจารย์ ตลอดจนถึงญาติพ่อแม่พี่น้อง คนเคยร่วมรักเกียรติชังเจ้ากรรมนายเวรสัมปสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีที่รู้เท่าถึงการก็ดีไม่รู้เท่าถึงการก็ดี ขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าให้ทั่วถ้วนทุกตัวสัตว์เทินแผ่ออกไปจับจิตจับใจบริสุทธิ์บริบูรณ์จริงๆเอาให้ถึงจริงๆนะ สุดท้ายนี้ พระอาจารย์ก็ขออวยพรให้แก่ทุกรูปทุกนามและทุกพยานบารมี จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมพรดังปรารถนา อุปัตโตโหมิ บุญโยโหมิ คุรุกรรมปัตตยะ นิพพนะปัจจโยโหตุ สุขังพลังเทิน ทีนี้เราก็จะมาล่ำลาองค์พระพุทธศาสนาพร้อมๆกันอีกทีหนึ่ง